ลูกกระบอกเอียงนะครับ ตอนนี้ผมมาดัก ผมดักเอาไว้แบบนี้นะ น่าจะมีตัวข้าวนะครับผมว่า สวยน้ำออกกว่านี้นี่ ได้ครับข้าวกู อือหือ ข้าวกูนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูกระบอกลันดักปลาไหลนะครับ ก็เรียกว่าผมเอามาดักเรียบร้อยแล้วนะก็ตอนเช้านี้นะครับจะมาลุ้นกันนะว่าจะมีปลาไหลก้าวมั้งไหมนะครับก็เหยื่อที่ผมใจนะครับก็จะเป็นเหยื่อปลานิลต้มนะครับก็เหยื่อสูตรนี้ปลาไหลก้าวดีที่สุดแล้วนะที่ผมดักมานะครับ โอเคครับผมไปเริ่มดูกันเลยว่านะ ก็จำนวนกระบอกลันดักปลาไหลที่ผมเอามาดักเรียกว่านะครับ จำนวนหกสิบกระบอกนะ ก็มาลุ้นนะครับว่าจะได้สักกี่โลนะวันนี้ อืมกระบอกเล็ก ได้ครับแต่ว่าตัวเล็กนะ กระบอกเล็กก็ได้เลย ดูไม่เห็นนะครับ ตัวเล็กเกิน อันนี้กระบอกที่สอง ไม่ได้ ก็ผมดักเอาไว้ลายไม้เลยนะไม้นี้ไม้เล็กนะครับ เป็นบ่อราง ลงไปแบบนี้ได้แน่นอน นี่ได้จริงครับผม เห็นตัวเลยนะ เห็นตัวเลยครับผม มาแล้วตัวที่สอง แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่นะไม้นี้ ได้ตัวเล็กๆเลย ไม่ได้ อือหือได้ครับ โอ้ยตัวเล็กนึกว่าตัวใหญ่อีกเดียวลงหนังตึบ ได้ตัวเล็กแล้ว มีแต่ตัวเล็กๆเลย เดี๋ยวนี้ปลาไหลตัวใหญ่ๆห้าไม่ค่อยได้แล้วนะ ปลาไหลใหญ่ไม่ตันนะครับ คนหากันเยอะ เฮ้ยกระบอกนี้ กระบอกนี้เอียงนะครับ ลูกกระบอกเอียงนะครับตอนนี้ผมมาดัก ผมดักเอาไว้แบบนี้นะ เฮ้ยน่าจะมีตัวข้าวนะครับผมว่า ช่วยน้ำออกกว่านี้นี่ ได้ครับข้าวกู อือหือ ข้าวกูนะครับ ว่าแล้วนะกระบอกลั่นยุบเล็กแปลกนะครับ ข้าวกูกระบอกนี้ แน่นกระบอก เฮ้ยกระบอกนี้ เอียงแล้ว หลู่เอียงแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่แน่อาจจะได้เลย ได้ไหม อ่า ได้ครับ นี่นี่นี่ <laughs> ปานเลย หยอกได้หยอกได้นะสปับไหม เป็นบ่อลางไปนะครับ ไม่ค่อยมีค่อยค่อยกล้ามาไม่นี่ มีตัวไหม มีครับมีมี ดินอยู่ ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กมากจังวันนี้ ได้เยอะแต่ว่าตัวเล็ก ว่าเลยใส่ก็ไม่ค่อยกล้ามา ไม่นี่มีแต่ปลาเล็ก อือหือได้แล้วครับ นี่ห้างง้างง้างเห็นห้างเลย ตัวไม่ใหญ่ ใส่เดียวกันทั้งหมดเลยนะ อืม โดน <laughs> นี่ตัวก้าวชั่ว โดนลาวครับ หยอกได้หยอกได้แบบไม่พลาดเลย ไม้บ่อรางนี่เป็นไม้เด็ดลาวนะ แต่ว่าปลาไหลตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าใด มีตัวไหม มีมีมี อ๋อมีครับ นี่ตึบตึบอยู่นะ เอาละ ได้แล้ว อืม กาโอเคครับผมได้หยอกกระบอกลั่นมาหนึ่งกระสอบแล้วนะ ปลาไหลก็ได้เยอะอยู่นะครับ ที่เอ็นตายแบบนี้คือได้เป้นะ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ได้มากว่าไม่ได้ <laughs> ม่านกับมันนี่ ก็ยังเหลืออีกสองกระสอบนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะ ดูกันแบบยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับลุ้นกันไปด้วยกัน โอเคครับมาลุ้นกันต่อนะครับกับกระบอกรันกระสอบที่สองนะก็กระบอกรันกระสอบที่สองผมดักเอาไว้ในสวนปาล์มนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้มากมายนะในสวนปาล์มไม้นี้ กระบอกแหลกไม้นี้ มีไหม ไม่มี ได้ปู ได้ปูตัวนึง นี่กระบอกที่สอง ลงหนึ่งตึบ อ่าได้ครับ โอ้ตัวตาวเลยกับไม้บ่อลาง <laughs> เฮ้ยไส้เดียวกันเลย ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าอยู่เครถนะครับไม่ต้องตื้อไปนะ ไม่ได้ อืมลงแบบนี้ได้แน่นอน นานนานเห็นตัวเลยอ่ะ โอ้ ตัวเล็ก ตัวเล็กมากจังวันนี้ อืม ตัวเล็กครับ วันนี้ถ้าได้ปลาไหลตัวใหญ่ๆผมว่าน้ำหนักได้ สี่ห้าโลแล้วนะ <laughs> นี่ได้ตัวเล็กๆหน้าว่าไม่ถึงนะครับห้าโล ไม่ มาส่วนปลาไม่ค่อยได้เลย ไม้ส่วนปลา เลือกกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ได้มาสองตัว ไม้นี้ อ๋อได้ครับกระบอกสุดท้าย ตัวเล็ก ได้สามตัวนะไม้ส่วนปาล์มนะครับ ไม่ค่อยได้เลย แปรไม้บ่อรางจริง บ่อรางได้เยอะ ก็สรุปว่าไม้ส่วนปาล์มนี่นะครับได้ปลาไหลสามตัวเล็กๆ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งกระสอบนะ กระสอบที่สามกระสอบสุดท้ายผมดักเอาไว้ที่กลางถนนนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อแล้วนะ ไม่ได้ เอ้ย เหยื่อยังมีอยู่เลยนะนี่นะครับเหยื่อปลานิลที่ผมใส่ ปลานิลตำ เวลาต้มก็ไม่ต้องใส่เลยนะใส่แค่น้ำเปล่าพอนะครับ ต้มให้พอสุกประมาณสิบนาที ต้มไม่นาน ต้มนานแรงเดี๋ยวเปื่อย ไม่ได้ ได้ไหม อ่าได้แล้วครับมากลางตานุน ตัวเล็ก ตัวเล็ก มีแต่ตัวเล็กๆนะจำใจไม่นะ ดูกันต่อ น่าจะมีนะ มีจริงกับข้าวคู เป็นตัวตายตัวนึง ตัวเล็กตายตัวใหญ่เป็น ดีจริงๆ <laughs> ไม่รู้ใจนะตัวใหญ่ขี้ตายนะครับตัวเล็กจะเป็น โอ้ ตัวใหญ่เลยครับกระบอกนี้ได้ มาใหญ่แรงไหมนะแต่ดินแบบนี้ <laughs> ดินแบบนี้ไม่ใหญ่แล้วนะ กระบอกลั่นกับเรือซ่องกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ไม้กลางตานุ่นนี้ก็ ไม่ค่อยได้ ได้ไหมกระบอกนี้ ได้กับ ตัวตาปิ้งได้ <laughs> ปล่อยว่าตัวนี้ เล็กเกิน อืมดูตันไหม แหลมเอ็นนะเล็กเกิน <laughs> กระบอกสุดท้ายแล้ว เฮ้ย มันมีคนหมายอกนะครับกระบอกนี้ หญ้าเตียนเตียน กระบอกอยู่แปลกๆ น่าว่ามีคนหมายอกนะครับกระบอกนี้ ไม่ได้ กาโอเคครับได้ดูกระบอกลั่นหมดตุกกระบอกแล้วนะ หกสิบกระบอกนะครับ กระสอบแหลกได้ดีที่สุดช่องกระสอบหลังๆไม่ไม่ค่อยได้เลยนะ กาโอเคครับไปกลับบ้านไปเตะปลาไหลกันนะวันนี้มีก้าวโกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเตะปลาไหลให้ดูนะครับ ตัวเล็กๆพี่ อันนี้เก้าโก ตายตัว ตัวใหญ่ตาย ตัวใหญ่อยู่ ใหญ่สุดเลย เสร็จแล้วครับรอบนึง แต่ตอนปีสองนี้ก็ได้ตัวเล็กๆ ตัวเล็กพี่ สองตัว <laughs> ตัวเล็กเกิน นี่เก้าโกแล้ว สองตัวเล็กๆ มัดแล้วกระรอบ อันนี้กระสอบเล็กที่อยู่ในบ่อรังนะ หลายๆตัวนะครับ ตัวก็ไม่ตัวใหญ่ ตีไม่ออก ตัวเล็กเฮ้ย อ่าเนี่ย พอดังตืดๆมั้ง <laughs> อ่าใหญ่สุดแล้วได้ ใหญ่สุดแล้วแหละตัวนั้น <laughs> ตีเลือดตัวเล็กไป ออกตัวใหญ่อยู่ ใหญ่แต่วันเลย <laughs> เอา ศูนย์ เฮ้ย ตัวนี้ลาครับ เก้ากูเก้ากู เฮ้ยตายตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เป็นนะครับตัวเล็กตาย หมดแล้ว โอเคครับผมก็ได้เตะปลาไหลเสร็จแล้วนะก็มาดูผลงานนะครับวันนี้นี่ ได้เยอะอยู่นะครับตัวเล็กๆเป้ <laughs> เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูนะว่าจะได้กี่กิโลนะครับ น้ำหนักตั้งประมาณเก้าขีดหนึ่งโลนี้แหละ ตีว่าเป็นหนึ่งโลนะตั้ง นี่ น้ำหนักที่ได้ สี่กิโลนะครับ หักน้ำหนักตั้งหนึ่งกิโลเหลือสามกิโล ก็กระบอกลันดักปลาไหลจำนวนหกสิบนะ ก็ตีว่ายี่สิบกระบอกได้หนึ่งกิโล <laughs> ไม่คุ้มไม่คุ้ม แต่จริงต้องควรจะได้มากกว่านี้นะ กระสอบตีสองกับกระสอบตีสามไม่ค่อยได้นะครับกระสอบแรกได้มากสุด ก็โอเคครับก็สรุปว่าไปดูกระบอกลันดักปลาไหลเจ้านี้นะครับได้ปลาไหล สามกิโลนะ ก็ปลาไหลตีได้นะครับผมยังไม่พาไปขายก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะดักเปิมเลย ก็โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม